บารมีเทพหนุนดวงชะตา ราศีธนูปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เงินมาผ้าหลุดเกิดขึ้นในโชคชะตา ไม่ได้เกิดขึ้นในตัวท่านนะครับ แต่เกิดขึ้นกับสิ่งที่จะเข้ามา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านต้องใช้เงินแก้ปัญหานั่นเอง เงินมาแก้ไข ไม่มีเงินแก้ไม่ได้ ดวงชะตาตกตำแหน่งในปีนี้ จะต้องแก้ไข ปรับปรุงแก้ไขด้วยเงินทอง ท่านต้องใช้เงิน เพื่อจะปรับปรุงแก้ไข เงินมาผ้าหลุดเปลี่ยนชะตาชีวิตทันที ด้วยบุญกุศลวาสนา มีเงินหรือยัง ปรับปรุงหรือยัง คุณต้องปรับปรุงแก้ไข ถึงจะโอเคกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องเงินเรื่องทอง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา บุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งความมั่นคง จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งมองหาใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ช่วงชะตาช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรบางอย่าง จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจบารมีวาสนา แต่ดวงชะตาของท่านอาจจะตกใจ เพราะความรวยความเฮงบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน คนอายุน้อยกว่า หรือว่าคนที่เขาเรียกว่ามีวัยวุฒิ ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอย่างก้าวกระโดด และท่านจะมีเกณฑ์จะได้เจอคนรักเก่า นะครับ กลับมาหนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านตกใจ กระโดดลงมาจากบันไดก็ได้ อำนาจบารมีวาสนา ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตึงเครียด คิดเงินคิดทอง จับเงินได้เงินได้ทองนะครับ เครียดในที่นี้คือรวยจนเครียด สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา อำนาจบารมีวาสนา เกิดความมั่นคงทางด้านเรื่องการงานการเงิน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยการงานการเงินและความรักเปล่งปลั่ง ความมั่นคงเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา โชคชะตาของท่านอาจจะเจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จสมหวัง ช่วงชะตาเตรียมตัวรับเงินล้าน เตรียมเฮกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านกำลังจะพลิกผัน ดวงชะตาเปิดนะครับ มีการแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา สับสนมึนงงเลือกในชะตาชีวิตไม่ถูก เพราะฉะนั้นเราแวดระวังกับคนที่เขาเรียกว่าตามติด ตามลื้อตามผานนะครับผมจะทำให้ชีวิตพังพินาศ คนแบบนี้เหรอนะครับ จะเข้ามาหนุนนำไม่มีทาง เพราะฉะนั้นหลบหลีกให้ไกล เพราะดวงชะตาของท่านจะกระโดด ลงจากบันไดร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วยตัวท่านเอง นะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าความสุขความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะกลับมาสู่ตัวท่านแล้ว ดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายดวงดุแรงปังเฮงประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะทำอะไรก็รู้สึกราบรื่นเรียบง่ายประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งดีๆหนุนนำดวงชะตามีแต่พุทธานุสติมีแต่คำว่าอวยพรเข้ามาแก่โชคชะตาของท่านท่านจะทำอะไรก็มีแต่ข่าวดีข่าวร้ายไม่มีนะครับเรื่องราวต่างๆจะมาลายหายไปสิ้นที่ทำให้ท่านตกทุกข์ได้ยากความสุขความเจริญเหลือกินเหลือใช้มีข้าวกินนะครับทำอะไรก็จะราบรื่นเงินมันหล่นลงมาจากฟ้า นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ต้องต่อสู้มัธยัสถ์อดทนนะครับเดินจะข้ามภูเขามันข้ามไม่ได้ก็เดินอ้อมแล้วกันนะครับเพราะว่าดวงชะตาจะต้องอ้อมอ้อมพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง อย่างก้าวกระโดดอย่าทำอะไรตรงไปตรงมานะครับอย่าเกิดความเครียดทำอะไรให้มันราบรื่นนะครับแบบไหนไม่ได้เราก็อ้อมซะสินะครับการต่อสู้การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดบอกได้เลยว่าจะเข้ามาในโชคชะตาของท่านการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนะครับเดินทางเข้าไปเจรจาต่อรองพูดคุยนะครับผมจะเข้าไปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งหนึ่ง นะครับผมเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้แก่ครอบครัวของท่าน นะครับคนนั้นคนนั้นของท่านนะครับหรือว่าคนที่ท่านรักมากที่สุด นะครับจะมาหนุนนำดวงชะตา นะครับดวงชะตาจะมีใครบางคนเข้ามาเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางให้ดีข่าววิวาข่าวมงคลท่านยังโสดจะได้มีแฟน นะผมโชคชะตาในช่วงนี้อาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับด้วยดวงชะตานะครับฟ้าผ่าตรงกลาง The Tower นะครับฟ้าผ่าตรงกลางใจจะมีการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด นะครับทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานในบางครั้งบางคราวแต่ยังไงก็แล้วแต่มันเกิดความดุดันแรงปังผสมเร็จเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหัวใจมันเจ็บปวดรวดร้าวนะครับผมแต่ดวงมาแน่ความร่ำรวยนะครับดุแต่ต้องอดทน บุญกุศลวาสนาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี อำนาจบารมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ควรจะยุ่ง ในโชคชะตาบางครั้งท่านควรที่จะต้องระแวดระวังมันไม่ใช่เรื่องของท่านท่านก็อย่าไปยุ่ง นะครับผมปัญหาต่างๆนะครับเกิดขึ้นในโชคชะตาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาใครบางคนจะพาเข้ามานะครับผมจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆมีใครมามอบเงินให้มีใครจะมาเข้ามาเจรจาต่อรองเกิดความมั่นคงมันไม่มั่นคงสักทีหรือว่าอะไรสักทีสักอย่างทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกแห้งเหี่ยวแต่ว่าในโชคชะตาจะรวยขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว รวยท่าทีกระดานหันเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและจริงจังรวยจริงรวยจังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านจะเกิดขึ้น ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปรผันไปรับทรัพย์โชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดนะครับเก้างวดติดก็ได้ เฮงๆรวยๆเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนจะเข้ามาในชะตาชีวิตในช่วงชะตานี้นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้อง ดูแลหัวใจของคนคนนั้นให้ดีนะครับในชะตารวยไม่รู้ตัวก็ต้องระแวดระวังนะครับมันมีข่าวดีและข่าวร้ายปะสมปะปนกันไปนะครับด้านบวกให้สังเกตทางพลังทางด้านบวกให้ดีนะครับด้านลบให้สังเกตพลังทางด้านลบให้ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ท่านรู้สึกติดติดขัดขัดถ้าท่านรู้ว่ามันเป็นพลังด้านลบยังไปรับเข้าไปอีก นะผมอาจจะทำให้ชีวิตของท่านย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับหนุ่มสาวต่างๆเข้ามารุมเร้าอาจจะได้ขอเบอร์กันช่วงชะตาช่วงนี้จะมีการแลกเปลี่ยนชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทางด้านเรื่องความรัก จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย ความฝันจะเกิดความแม่นยำชี้โชคชะตาในช่วงนี้ ท่านทำอะไรจะรู้สึกว่ามีลางบอกเหตุ มีเรื่องราวต่างๆคอยบอกกระซิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกอำนาจไม่นานจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเองมีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ใครจะทำเกินหน้าเกินตาปล่อยเขาไปทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเข้าตัวเอง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งธุรกิจการงานการเงิน ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จโดยง่าย การงานการเงินสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะคอยอำนวยความสะดวกเวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าการงานการเงินมันราบรื่น ผลผลิตของท่านจะงอกงามเป็นคนที่ได้รับอบรมมาดี มีสติปัญญาล้ำเลิศ ใครจะแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้ายอย่ามาคิดลองดี โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เศรษฐีเงินล้านบังเกิด ถูกรางวัลใหญ่ทำไมจะเป็นไม่ได้ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ถ้าเมื่อคืนฝันเห็นงู งูมารัดที่เอว นะครับ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วดวงชะตาท่านอาจจะตกถังข้าวสาร รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาโชคลาภเงินล้านกำลังจะเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน จะสำเร็จสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง คนเกิดวันนี้ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำแต่ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เรื่องราวร้ายกำลังจะลายหายสิ้น ดวงชะตากำลังจะเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาหนุนนำดวงชะตา จุดธูปสิบหกดอกกราบไหว้เทวดาฟ้าดิน หนุนนำดวงชะตาไปกราบไหว้นะครับถ่ายถั่วเอี้ยตัวเลียกงนะครับเรื่องราวต่างๆจะคลี่คลาย ความสุขความเจริญความร่ำรวยจะบังเกิด รวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา เศรษฐีเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนไปครับ สังเกตโชคชะตาอาจมีเกณฑ์เดินทางไกล หนุนนำดวงชะตานะครับคนจากแดนไกลจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิด รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาคู่ครองของท่านจะอาจจะนำพาโชคลาภ ไม่ว่าจะถูกหวยเล็กๆน้อยๆมีโชคลาภเงินทองวาสนาจะนำพา นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น เรื่องราวต่างๆอาจจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาท่านเปิดสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาถ้าสู้ถึงจะรวยถ้าไม่สู้ไม่รวยเพราะฉะนั้นท่านสู้ครับแต่ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สู้ในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าท่านจะต้องใช้พละพลังอำนาจบารมีวาสนาต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แต่สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่าน ใช้ในสิ่งนี้ และท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ บอกได้บอกได้เลยว่าเรื่องราวต่างๆต่อสู้ก็จริงแต่ด้านท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับสมหวังดังใจหมาย